ที่จังหวัดอุดรธานีมีเหตุสะเทือนใจสลดใจเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากว่ามีเด็กชายสามคนเนี่ยไปเล่นน้ำ แล้วปรากฏว่าจมน้ำเสียชีวิตทั้งสามคนเลยนะครับอายุระหว่างเจ็ดขวบถึงแปดขวบเท่านั้นเอง ตำรวจสภ.โนนสูงอำเภอเมืองอุดรธานีไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับหลังจากได้รับแจ้งบอกว่ามีเด็กชายลงไปเล่นน้ำและสูญหายภายในสระน้ำ ทางเข้าเหรียญทองรีสอร์ทนะอยู่ที่บ้านหนองไผ่นะครับที่เกิดเหตุเป็นสระน้ำลึกเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะครับ ชาวบ้านช่วยกันนำร่างเด็กชายทั้งสามคนขึ้นมาจากสระน้ำ มานอนอยู่ที่ขอบสระแล้วนะครับทราบชื่อต่อมาก็คือเด็กชายธีรพัฒน์วงศรีแก้วอายุแปดขวบเด็กชายพุทธิพงษ์จันติวงศ์อายุแปดขวบและเด็กชายเทพมังกรจันติวงศ์อายุเจ็ดขวบนะฮะ เออ นี่สองคนหลังนี่นามสกุลเหมือนกันด้วยไม่รู้เป็นพี่น้องกันหรือเปล่าด้วยนะ โดยในที่เกิดเหตุพบนางเครือวันชัยลีเป็นครูประจำชั้นชั้นป หนึ่ง และป สอง โรงเรียนบ้านหนองไผ่หนองหินซึ่งคุณครูทราบเรื่องเนี่ยเออแล้วก็รู้ว่าเป็นเด็กนักเรียนของโรงเรียนเธอเนี่ยนะฮะ โอ้โหคุณครูเนี่ยร้องห่มร้องไห้ด้วยความเสียใจสงสารลูกศิษย์ทั้งสามคนมาก เคยบอกแล้วบอกว่าอย่าไปเอาขนมที่วัดเพราะกลัวว่าเด็กเนี่ยจะพากันไปเล่นน้ำ <coughs> คือคาดการณ์ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเด็กเนี่ยพากันไปขอขนมกินที่วัดนี่นะแล้วก็แวะเล่นน้ำเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
แล้วเด็กก็จมน้ำเสียชีวิตทั้งสามคนเลยนะครับนี่ฮะ เอาเดี๋ยวลองฟังคุณครูหน่อยครับ
ไม่ค่ะเขาไม่มาเล่นแต่เลิกเรียนนี่ครูเตือนตลอดค่ะ
อืม
เตือนบอกว่าอย่าไปเขามาขอขนมหลวงตา
ครับ
ทุกครั้งเขาไม่เคยมาเข้ามาอาทิตย์ที่แล้วนี่มาทุกวันแสดงว่ามันจะมาดูสระไว้ด้วยน่ะ
นี่ครูนะครับคุณผู้ชมครับเสียใจนะฮะ จากการสอบถามตาของเด็กชายธีรพัฒน์หนึ่งในเด็กที่เสียชีวิตนะครับชื่อว่านายสันติโสมนาวัฒน์เล่าให้ฟังบอกว่า หลังจากเลิกงานแล้วได้ออกไปนาส่วนภรรยาอยู่บ้านเลี้ยงหลานพอตัวเองกลับมาบ้านภรรยาก็บอกว่าหลานชายยังไม่กลับเข้าบ้านก็เลยออกตามหาต่อมามีชาวบ้านแจ้งมาว่าเด็กเนี่ยมาเล่นน้ำอยู่ที่สระน้ำทางไปวัดพอมาที่สระน้ำพบรองเท้าเสื้อและถุงขนมวางอยู่ริมขอบสระ ตัวเองกับชาวบ้านอีกสองคนจึงช่วยกันลงไปงมค้นหาจนพบร่างเด็กชายทั้งสามคนอยู่ในลักษณะคว่ำหน้าอยู่ใกล้กันจึงช่วยกันนำร่างขึ้นมาแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ชีพเนี่ยมาช่วยปั๊มหัวใจแต่ไม่ทันแล้วครับเด็กเสียชีวิต คุณตาบอกว่าหลานชายอาศัยอยู่กับตัวเองนะฮะส่วนเด็กชายพุทธิพงศ์กับเด็กชายเทพมังกรโอ้โหเป็นพี่น้องกันนะอย่างที่บอกนามสกุลเหมือนกันเลยเป็นพี่น้องกัน อยู่บ้านกับตายายส่วนพ่อแม่เขาไปทำงานอยู่ที่ตัวเมือง เด็กทั้งสามคนมักจะชวนกันไปเล่นไปขอขนมหลวงตาในวัดมากินเป็นประจำ เบื้องต้นคาดว่าเด็กไปขอขนมที่วัดขณะเดินกลับบ้านแวะเล่นน้ำอยู่ในสระน้ำตรงนี้แต่น้ำมันลึกครับคุณผู้ชมฮะลึก สามถึงสี่ เมตร ก็เลยทำให้เด็กเนี่ยจมน้ำเสียชีวิตนะครับคุณผู้ชมครับเป็นที่น่าเศร้าโศกเสียใจนะครับ เด็กๆนะฮะอายุเจ็ดขวบแปดขวบ นี่นะครับ โอ้โหดูสิฮะ
อืม